สวัสดีทุกคน อันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel พามาเที่ยวตลาดค่ะ ตลาด แต่ไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ วันนี้ป้าเทามายืนรอรถอยู่หน้าตลาดศาลาน้ำเย็นนะคะ ก็มาชมการจราจรเนาะ ช่วงนี้ยังไม่ติดขัดเท่าไหร่ แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้านะคะ มาขายอยู่หน้าตลาดนะคะ ตรงฟุตบาท อันนี้จะเป็นลานจอดรถของตลาดศาลาน้ำเย็นนะคะ เขาให้จอดลูกค้าที่มาซื้อของที่ตลาดนะคะ จะให้จอดตรงนี้ แล้วก็ ริมทางรถไฟนี่เขาก็จะมีตั้งให้ขายของ ของก็ไม่เยอะค่ะ ช่วงนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก๋วยจั๊บ 20 บาทเองนะคะทุกคน อร่อยมากเลย ป้าเคยซื้อกินแล้ว 20 บาท ดูวิวค่ะ ให้ดูวิว ป้าเทาจะนั่งรถสองแถวนะคะ รถสองแถวเนี่ยค่ะ จะไปศิริราชนะคะ ทุกคนไปทำงาน ค่ารถสองแถวก็จะประมาณ 8 บาทนะคะ ตลอดสายเลย เนี่ยค่ะทุกคนระหว่างรอขึ้นรถก็จะถ่าย คลิปวิดีโอสวยๆมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าบรรยากาศการไปทำงานของคนที่ <laughs> ทำงานประจำเขาทำกันยังไงอ่ะ ไม่เหมือนทำงานอิสระนะคะทุกคน มันต้องมีเวลาจำกัดต้องรีบต้องเร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เหมือนที่เราเป็นเจ้านายของเราเอง อันนี้ก็เพื่อช่วยเหลือคนไทยทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปค่ะ